อาหารจะเน้นไปในทางแบบไหนอะคะพี่แจ๊ค
ก็จะเป็นของทะเลซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างที่เรา นำมาเนี่ยครับก็คือกั้งกุ้ง
กั้งกุ้ง
หมึก ป
เอ๊ะ
ู
กุ้งนี่กุ้งอะไรอันนี้เขาบอกว่า
ใช่ครับกุ้งแช่บ๊วยครับ
กุ้งแชบ๊วยกุ้งแชบ๊วยกับกุ้งอะไรนะที่นี่ที่จะดัง
ครับ กุ้งแชบ๊วยก็จะมีแชบ๊วยมีอบคัก
คะ
ใช่แล้วก็จัมโบ้
จัมโบ้
แล้วก็กุ้งลาย
กุ้งลายซึ่งถ้าเป็นกุ้งแชบ๊วยกับกุ้งลายรสชาติก็จะเนื้อเขาก็จะต่างกันไหม
เนื้อก็จะต่างกันครับแช่บ๊วยก็จะเราเวลาเราทานก็จะอีกรสชาติหนึ่งกุ้ง
อืม
ลายเสือเราทานก็จะอีกรสชาติหนึ่ง
ก็จะอีกรสชาติหนึ่งซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราชอบในแบบไหนแต่ที่นี่จะเน้นเป็นในเรื่องของอาหารซีฟู้ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เปิดทุกวันตั้งแต่เช้าเลยจนถึง
9โมงเช้าครับถึง3ทุ่ม
ก็สามารถมารับประทานได้แต่ต้องถ้าสมมติว่าเราแบบมาจาก ลงจากท่าเรือ เฟอร์รี่
ครับ
หรือว่าท่าเรือไหนที่สามารถมาใกล้ๆสุดอะ
ก็จะมีท่าเรืออ่าวธรรมชาติกับเซ็นเตอร์พอยต์
อืม
ถ้าเราลงจากท่าเรือก็เลี้ยวซ้าย
ค่ะ
มาตามทางประมาณ16กิโล
ก็ไม่ไกล
ใช่ครับ
ลงตามทางได้เลยเอาเป็นว่าตอนนี้นะไหนๆเราไปทำกิจกรรมมาเมื่อตอนช่วงเช้าเราไปนั่งช้างมา
ครับ
ไปขับ ATV มาช้างเขา ใจดีมากเลยเนาะเขาฝึกมาน่ารักมากๆเลยขออนุญาตชิมก่อนเลยแล้วกันกับพี่แจ็ค
<chuckles> ได้ครับเชิญครับ
พี่แจ็คภูมิใจนำเสนออันไหนก่อนล่ะ
นี่ก็จะเป็นกั้งทอดกระเทียมครับ
กั้ง
ใช่ครับ
ตัวใหญ่มากเลยมันต้องแกะยังไงนะพี่แจ็ค
ตัวนี้เราก็จะแงะขึ้น
พี่แจ็คช่วย
คือเราจะเซาะ เปลือกไว้หมดแล้วครับ
อืม
เฮ้ย
ส่วนใหญ่คนไทยมักจะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝรั่งเขาก็จะมือแล้วครับ
เขาจะใช้มือกินเนาะ
ใช่ครับอันนี้คนไทยเรายังเกรงใจกันอยู่
ไม่ไงหนูออกกล้องหนูก็เกรงใจนิดนึง
<chuckles>
ไม่งั้นหนูก็ ซอกกาวหนูแล้วแหละ เอ๊ะข้างในนี้เขาคืออะไรอ่ะ
คือเนื้อแล้วก็ไข่เขาอะครับ
นี่ไข่เขาเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้เราก็ต้องทานกับ น้ำจิ้มของเขา
อืม ตัวไหนดีนี่ กลืนน้ำลายหนึ่งเอื้อก
<chuckles>
อืม
เป็นยังไงครับ เหมือนกุ้งไหมครับ
มันไม่เหมือนกุ้งเนาะ
<chuckles> เหมือนกุ้งหรือเหมือนไก่ครับ
หนูว่าเนื้อมัน เหมือนไก่
เหมือนทานไก่นะครับ <chuckles>
มันเป็นเพราะเนื้อมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่า
เหนียวๆใช่ครับ
แน่นกว่ากุ้ง
อืม
นี่คนต่างชาติเวลาเขามาเขาจะสั่งกุ้งไหมหรือเขาจะสั่งเป็นกั้ง
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดส่วนใหญ่เราจะเอาโชว์ไว้ในตู้อะครับแล้วก็ฝรั่งก็จะเน้นคือกั้งกับกุ้ง
อืม
เป็นส่วนใหญ่
เน้นเป็นอาหารซีฟู้ด
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นอาหารสด
แต่ที่เน้นๆก็คือกุ้งอันนี้กุ้งคือขาดไม่ได้เลย
ซึ่งมาฝรั่งมาทุกครั้งคนต่างชาติมาทุกครั้งต้องทาน
ใช่เพราะจะเป็น เมนูทอดกระเทียมทอด สามรสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแต่เมนูนี้ที่พี่แจ็คนำมาเสนอให้หนูคืออันนี้คืออะไรนะ
กุ้งอบเกลือครับตัวนี้อันนี้จะทานง่ายคือจะแนะนำแขกเสียเป็นส่วนใหญ่เราไม่ต้องไปย่างไปเผาตัวนี้ก็คือเราทานง่ายแกะง่ายกว่า
กุ้งอบเกลือ แกะง่ายกว่า
ใช่ เพราะตอนนี้เราจะผ่าหลังมาเรียบร้อย
ทำไมมันถึง ทำไมถึงมันถึงทานง่ายกว่าการที่ทานกุ้งเผาอะค่ะ
กุ้งเผาพอเวลาย่างใช่ไหมครับเปลือกเขาจะสุกเขาก็จะ
ปิดไปอ๋อ
ห่อตัวใช่มันจะแกะยากแต่ตอนนี้คือเราสามารถที่ว่า ลอกออกได้เลย
ซึ่งรสชาติก็ไม่ได้แตกต่างกันกับการที่ไปเผา
ใช่ครับ
แต่มันยังคงมีความ
แต่รสชาติที่ว่านึ่งอบเกลือนี่จะเข้มข้นกว่านะครับ
เข้มข้นกว่าโชว์เลย
<chuckles>
เกลือ กุ้งอบเกลือ อืม เข้มข้นไม่พอน้ำจิ้มแซ่บมากเลยอะ
ครับ
<chuckles>
อันนี้ถูกใจคนไทยครับน้ำจิ้ม
คนต่างชาติมาทานได้ไหมคะน้ำจิ้มนี่เผ็ดมากเลยเนี่ย
ได้ครับ เผ็ดมากครับแต่บางฝรั่งบางคนก็ทานเผ็ดนะครับ
อืม อืม
เน้นแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นฝรั่งที่ไม่ทานเผ็ดเขาจะขอแค่ซีอิ๊วขาวกับมะนาว
ซีอิ๊วขาวพอ นี่เผ็ดนะเนี่ย
เผ็ดครับ
แต่หนูชอบนะ
<chuckles>
<chuckles> ตกใจ อันนี้
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
หนูเชื่อแหละว่าที่นี่กุ้งดัง
อือฮึ
<chuckles> กุ้งแช่น้ำปลาสูตรเด็ดของที่นี่คือ
น้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มทางพี่แจ๊คทำในรสชาติให้ดูเผ็ดนำหรือเปรี้ยว
ใช่ครับก็ทั้ง3อย่างเลยครับเปรี้ยวเผ็ดเค็ม แต่เค็มจะน้อย
แล้วก็เน้นไปในเรื่องของแบบว่ารสชาติจัดหน่อย
ใช่ครับ ใช่ครับรสจัด
อืม หนูติดใจมากเลยอะ
<chuckles>
มะนาว
ใช่ครับมะนาวจะเป็นมะนาวสดๆนะครับเราไม่ใช้มะนาวขวดนะ
อืม
เป็นมะนาวลูกของเราสด
ซึ่งมันถือว่า ในกรุงเทพมันหาได้ยากมากแล้วนะ <chuckles>
ๆยากครับส่วนใหญ่จะเป็นมะนาวขวด
อีกอย่างอันนี้เป็น ปลาหมึก
หมึกแดดเดียวครับ
เดี๋ยวหาชิ้นเล็กๆก่อนจะได้เคี้ยวได้งามหน่อย
<laughs>
<chuckles> ชิ้นใหญ่หน่อย
ใช่ครับ
ปลาหมึกแดดเดียว
ใช่ครับ
จำเป็นต้องจิ้มไหมคะอันนี้
ก็ส่วนใหญ่ก็ฝรั่งก็จะชอบทานกับซอสนะครับ ใช่ครับซอสพริก บางคนก็ถ้าไม่ชอบซอสก็ทานเปล่าๆก็อร่อยแล้ว
สูตรเด็ดของปลาหมึกแดดเดียวที่นี่คือต้องไป หมักก่อน
หมักซอสครับ
อืม อืมมันมี ความเค็มๆด้วย
ใช่ครับ เค็มของซอสก็ประมาณ
หมักนานไหมคะ
3-4 ชั่วโมงหมักทิ้งไว้
อืม นอกจากสี่จานนี้แล้วเมนูที่
ก็ยังมีเมนูอื่นอีก
ลูกค้าสั่งบ่อยๆจะเป็นเมนูแบบไหนบ้าง
ก็ถ้ามีทุกโต๊ะเลยก็ต้องเป็นปลา
อืม
ทอดสามรสทอดกระเทียมแต่ส่วนใหญ่ฝรั่งที่มาก็คือจะเป็นทอดกระเทียม
ชอบกระเทียมมากกว่า
ใช่คนฝรั่งชอบทานกระเทียม
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ปกติเราไม่เห็นฝรั่งเขาทานกระเทียมเลยเพิ่งรู้เลยว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับแล้วเขาก็
อืม ใช่ครับ
มองว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วย
ทุกอย่างรายการอาหารทุกอย่างของฝรั่งจะเน้นที่ว่าทอดกระเทียม
อืม
ครับก็กุ้งกระเทียมหมึกกระเทียมหมูกระเทียม
อืม แสดงว่าเขาคิดว่าอาหารไทยนอกจากเผ็ดแล้วรสชาติจัดแล้ว ต้องมีคำว่ามีกระเทียมเข้ามา
ใช่ครับ
มันถึงความเป็นคนไทยอืม
ครับ
วันนี้จริงๆต้องบอกค่ะคุณผู้ชม นอกจากอาหารเป็นอาหารซีฟู้ดแล้วนะคะ มาถึงที่นี่ก็อย่างที่พี่แจ็คบอกสั่งเป็นปลาได้ด้วยเพราะที่นี่ก็ที่หนูเห็นด้านซ้ายนี่คือตักตกปลาหรือว่าเป็น
ครับ เป็น อวนครับ
ในเรื่องของการ
วางในทะเลครับ
ทำวางอวนของตัวเองด้วย
ก็คือจะเป็นอวนปลาทู
อ๋อ
ใช่ครับ
ดังนั้นมาที่นี่ก็สั่งปลาทูได้ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่รันจะหม่ำต่อรันต้องขออนุญาตพี่แจ็คว่าอยากให้พี่แจ็ค บอกคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงแล้วกันค่ะเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านนะคะดูรายการแล้วก็สนใจอยากจะมาที่สลักคอกซีฟู้ดแนะนำแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับก็ขอเชิญนะครับท่านใดที่ต้องการรับทานอาหารที่ว่ามาเที่ยวเกาะช้างแล้วอยากทานอาหารอร่อยและถูกนะครับขอเชิญที่สลักคอกซีฟู้ดครับเกาะช้างใต้ หมู่บ้านสลักคอกครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 080 ครับ 479 2947 และ 087 132 2962 ครับ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับเอ้ยถึง 3 ทุ่มครับ
5 โมงเย็นไม่ได้นะคุณผู้ชมบอกอยากกินมื้อเย็นด้วยถึง3
<laughs>
ทุ่มนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่แจ็คมากๆเลยค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หนูก็ขออนุญาตหม่ำต่อเลยนะคะพี่แจ็ค
ครับ
Proud, intelligent, you hold your tongue. Resolute, a rebel on the run. If only they would let you have your fun. Your lion heart got emptied out at birth.
สำหรับทริปนี้ค่ะ ในความเป็นเกาะช้าง การบันทึกความทรงจำหน้านี้ 3 สัปดาห์นี้รันเชื่อว่ามันทำให้คุณผู้ชมได้มองเห็นจริงๆแล้วแหละว่าเกาะช้างเนี่ยปัจจุบันนี้ยังมีความสวยงามอีกแค่ไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักซึ่งต้องยอมรับจริงๆให้รันนับเนี่ย คงจะมีเกินร้อยแต่ละที่พักก็มีความสวยงามแตกต่างกันไป และสำหรับเกาะช้างแต่ละหาดก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปซึ่งมีเสน่ห์ทุกหาดค่ะและนอกเหนือจากนั้นค่ะเรื่องของอาหารก็เป็นที่ที่ทุกคนยอมรับและน่าสนใจราคาไม่แพง สำหรับทริปนี้นะคะการบันทึกความทรงจำเกาะช้าง รันว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รู้ว่าเมืองไทยยังมี ที่น่าเที่ยวที่น่าสนใจที่มีครบทุกอย่างถ้าคุณมาที่นี่3 วัน 2 คืนครบค่ะได้ทุกความสุขได้ทุกความทรงจำได้ทุกการบันทึกความทรงจำจริงๆรันเชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ย สถาบันครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยเหมือนอดีตละการที่ครอบครัวรวมตัวกันมาเที่ยวค่อนข้างยากเพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เราเข้าใจเนาะการที่จะพาเขามาเที่ยวธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีแล้วคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เล่นโทรศัพท์เล่นโน้ตบุ๊กมีโลกส่วนตัวดังนั้นเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนาะช่วยกันวางแผนถ้า คนในครอบครัวช่วยกันวางแผนและมานั่งทำกิจกรรมดีๆกัน3วัน2คืนจับมือกันพูดคุยกันโลกมือถือวางไว้แล้วก็มองหน้ากันมีรอยยิ้มกันถ่ายภาพเก็บเอาไว้ซึ่งเราไม่รู้จริงๆว่าชีวิตเรามันจะสามารถอยู่ได้อีกนานแค่ไหนแต่ปัจจุบันวันนี้เรายังสามารถมีความสุขด้วยกันได้เสียสละเวลาให้ตัวเองสัก3วัน2คืนมาพักผ่อนและก็เก็บภาพความทรงจำผ่าน กล้องสุดที่รักของคุณเอาไว้ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้องที่ดีนะไม่จำเป็นต้องถ่ายภาพสวยคุณจะถ่ายผ่านโทรศัพท์ก็ได้แต่มันจะเป็นภาพความทรงจำที่มีความสุขมากๆในอนาคตค่ะวันนี้นะคะรันขอขอบคุณมากๆเลยที่คุณผู้ชมติดตามชมรายการณเมืองไทยค่ะมีความสุขด้วยกันค่ะแล้วก็มีรอยยิ้มด้วยกันบันทึกภาพความทรงจำแบบนี้ดีๆด้วยกันค่ะครั้งหน้าค่ะรันจะพาคุณผู้ชมไปบันทึกภาพความทรงจำที่ไหนต้องติดตามรับรองเลยว่ายิ้มแล้วก็มีความสุขแน่นอนครั้งนี้รันขออนุญาตไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
With no witness, and through my own eyes.